Royal Hill ครับ อยู่ฝั่งช่องจอม กัมพูชานะครับ ถ้าใครไม่เคยมาก็ดูบรรยากาศ ตอนนี้ผมข้ามฟากมาอยู่ที่ฝั่ง กัมพูชาแล้วนะครับ ซึ่งเป็น Royal Hill Resort and Casino ครับตรงนี้ แล้วก็ทางนี้ก็เป็น โอเสม็ดนะฮะ สองจุดนี้เขาบอกว่า ถ้าไม่ปั๊มบัตร ผ่านแดนก็ออกไปฝั่งโน้นไม่ได้ครับ ถ้าจะเข้ากัมพูชา ถ้าจะมาอยู่แค่จุดนี้ ก็ไม่ต้องปั๊มบัตรผ่านแดน ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศทางฝั่ง คาสิโน ทาง ช่องจอมนะครับสำหรับคนไม่เคยมาอันนี้ก็ด่าน ตรวจรถเข้าบรรทุกเข้าออก ไปฝั่งนั้นก็ของไทย เดี๋ยวดูบรรยากาศด้วยกันนะครับว่า ข้างใน เป็นยังไง เดี๋ยวบางจุดเขาก็อาจจะไม่ให้ถ่ายนะครับ ผมก็จะไม่ถ่าย เพราะว่า จะได้เล่าแค่บรรยากาศให้ฟังว่าข้างในเป็นยังไง ก็มาดูด้วยกันนะครับ มีรถขายช็อกขายช็อกขายสาก ตรงนี้คือด่าน ทาง เมื่อกี้ลืมชื่อ Royal Hill ครับ ผม จะให้ดูนะครับว่า ฝั่งนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในครับ เขาอาจจะไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวดูจะเล่าบรรยากาศ ข้างในให้ดู ว่าเป็นยังไง น่าเล่นหรือไม่อะไรประมาณนั้น นี่ก็คือบรรยากาศที่ Royal Hill ข้างในเขาก็ตกแต่งไว้ ประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้ ถ้านำรถเข้ามา ก็ต้องผ่านอยู่ดีก็ไม่นำเข้ามาครับ ทางนั้นก็เป็น รีสอร์ทอพาร์ตเมนต์กำลังขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวผมจะเข้าดูบรรยากาศข้างในนะครับว่า ก็ไม่รู้เนาะสถานที่ใหม่ไม่คุ้นชิน <laughs> ถ้าถามว่า ยอมเสียยอมได้ยอมจ่ายก็ประมาณขอแค่ 5,000 นะครับ เพราะว่าเป็นที่ใหม่เราไม่คุ้นไม่ชิน นี่คือ Royal Hill นะครับ ข้างหน้า ผมให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ผมออกจาก Royal Hill มาแล้วนะครับ เข้าไปดูบรรยากาศ รูเล็กไม่มีคนเล่นเลย สล็อตก็ มีเล่นอยู่ 5-6 ตู้ แล้วก็มีเปิดบาคาร่าแค่2โต๊ะครับ เสือมังกรไม่มี ผมชอบเล่นเสือมังกรด้วย ผมคงมาเล่นแต่ห้องเปิดถูกนะครับ800 บาทไม่แพง ก็น่าจะ นี่ได้เดี๋ยวผมจะดูโอเสม็ดนะครับ ผมคงจะไม่ปั๊มข้ามด่านออกไปเพราะว่า เมืองห่าง40 โลนี่ผมไม่ออกไปดีกว่า เพราะว่ามัน น่ากลัว สำหรับ เรา ถ้าจะเข้าทางนี้เข้าทางปอยเปตยังดูง่ายกว่า ก็เลย จะ ไปดูโอเสม็ดถ้าไม่เข้าท่าก็ไม่เล่นนะครับ ถ้าไม่ดี ก็ มีสัญญาณ Wi-Fi มีสัญญาณเน็ตครับก็อยู่ติดชายแดน จุดที่ผมเดินอยู่นี้ไม่ต้องปั๊มข้ามแดนออกกัมพูชา เนี่ยเขาก็มีรถมา คอยรับส่งเข้า Royal Hill ของเขาฮะแต่โอเสม็ดนี่อยู่ไกล ไม่ต้องใช้รถ ก็จะให้ดูบรรยากาศฝั่ง ช่องจอมสำหรับคนไม่เคยมาก็อาจจะเยอะนะครับ คนเคยมาแล้วก็ ผ่าน ช่องสกูผมไปมาแล้ว บ้านกวด ก็ให้แต่คนบ้านกวดเข้าคนที่อื่นเข้าไม่ได้ผมก็เลย ไม่ได้เข้าไป อยู่ลาเขาปล่อยให้คนบุรีรัมย์เข้าด้วย เนี่ยคนจะเข้าโอเสม็ดก็เป็นส่วนใหญ่แล้วคงจะดูนะ ถ้าว่าโอเสม็ดนี่ จะคนเยอะขนาดไหนรู้ขนาดไหน โอเสม็ดรีสอร์ทนะ ตรงนี้มีสองด้าน อันนี้น่าจะใหญ่กว่า Royal Hill ครับ เดี๋ยวไปดูด้านในด้วยกัน ว่าด้านในเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นี่คือโอเสม็ดนะครับ เดินเข้ามาได้ลึกพอสมควร เพราะว่าผมไม่ได้ปั๊มพาสปอร์ต เพื่อจะออก ข้างนอกนะฮะ ก็อยู่ได้แค่ข้างในคาสิโน อันนี้ก็ ยังเป็นรอบรั้วคาสิโนอยู่ครับ เพราะว่า ถ้าออกไปเกินกว่านี้จะโดนปรับนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาปรับเท่าไหร่ เพราะว่า ทาง กัมพูชาถ้าไม่ได้ปั๊มบัตรก็คงเหมือนเรานะครับ เข้าไปโดยที่ ไม่ได้ ผมก็ยังอยู่ในรั้วของคาสิโนครับ ก็เลยไม่มีปัญหาแล้วฮะ ทางโน้นก็จะมีรปภ.นั่งอยู่ เข้าโอเสม็ดเข้าฝั่ง จะมาทางนั้นถ้าออกตรงโน้นไปแล้วไม่ได้แล้วนะครับ ก็ยังเขตอยู่ในเขตของ คาสิโนเขาครับ นี่ผมจะให้ดู บรรยากาศที่โอเสม็ด คาสิโนที่ปอยเปตนะ ก็ไม่ใช่ครับ คาสิโนที่ช่องจอม โอเสม็ดนี้มีคนเล่นเยอะกว่า Royal Hill อยู่หน่อยหนึ่ง ก็ ยังไม่เปิดโต๊ะเสือมังกรว่างั้นพนักงานยังไม่มา เราเห็นโต๊ะรูเล็ตก็คนเล่นอยู่สองโต๊ะแล้ว ครับ อันนี้เป็นรถถังสุสาน ที่เขาสู้รบกัน ตั้งแต่ก่อนนะ เขมรอยู่ เพิ่งออกจากยุคสงครามมา ก็เลยไม่แน่ใจว่า เขา ขนาด ไหน นี่คือข้างนอกนะถ้าออกไปนอก รั้วนี้ไม่ได้แล้ว คือฝั่งประเทศกัมพูชาแล้ว ให้ดูบรรยากาศ รอบๆข้างในมันถ่ายไม่ได้นะครับถ้าจะแอบถ่ายก็ได้อยู่ตอนที่ผมเดินเห็นละ แต่ไม่อยากแอบ ตรงนี้ก็ยังมีสัญญาณดีอยู่ ทางโน้น Royal Hill นะฮะผมยังไม่ได้ถามข้อมูล รีวิวห้องพักทางโอเสม็ดว่า เขาพักกันคืนเท่าไหร่ มันหน้าด่านคนไม่เยอะไม่จอแจ ถ้าจะให้ผม พักข้างในนี้800ผมออกบ้านเราดีกว่า ห้องพักรายวัน350 บาทเนี่ย ก็เสียค่าจอดรถ แค่นั้น400-500นอนมันไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง อยู่นี้ก็ต้องมาห่วงเล่นอะไรประมาณนี้ ก็เลยจะ ออกไปนอนข้างนอก ถ้าเล่นนะครับ ถ้าไม่เล่นก็อาจจะ ออกเลย เดี๋ยวผมจะ ดูจากนี่โอเสม็ดนะครับ โอเสม็ดรีสอร์ท ให้ดูบรรยากาศ ก่อนกลับเข้าไปนะ นิดๆ มีลานจอดรถ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ครับสำหรับโอเสม็ด ช่องจอมสุรินทร์แค่นี้นะครับ